อยู่เหนือธรรมชาติได้นะครับท่านจะสามารถจิตของท่านจะสามารถอย่างปฏิบัติธรรมอย่างนี้ทำสมาธินี่ท่านจะสามารถรับได้ แล้วท่านมาผลรวมออกมา325มี268มี246นะครับ นั่นหมายถึงว่า325เหมือนกันนั่นหมายถึงว่าท่านได้นำพลังสื่อที่ท่านสามารถสัมผัสได้นะครับที่ ท่านสามารถสัมผัสได้พลังงานที่มันนอกเหนือจากธรรมชาตินี่ท่านเอามาอะไรครับ มาช่วยเหลือผู้คนเห็นไหมฮะ246นะเวลาอ่านรหัสชีวิตให้อ่านแนวนี้ก่อน มาช่วยเหลือผู้คนนะครับ268ช่วยอะไรครับช่วยให้เขาได้ดี นะครับช่วยให้เขาได้ดีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นการอ่านรหัสชีวิตต้องอ่านตรงนี้ก่อน นะครับแล้วตีความหมายให้ออก ส่วนนี้จะเป็นแบบพลังคลื่นนิสัยนะครับท่านเป็นคนอะไรครับขยันหมั่นปฏิบัติในแนวทาง ของท่านนะครับอยู่ในกรอบวินัยนะฮะเห็นไหม24อยู่ในถ้าเป็นข้าราชการก็เรียกว่าอยู่ในกฎข้าราชการ นะครับแล้วก็มี357นั่นหมายถึงว่า <coughs> เลข5เป็นสี่เหลี่ยมครอบนะครับเลข3นั้นท่านมีวาจาเป็นทรัพย์วาจาที่แบบว่าทำให้แบบผู้คนคือสอนทำให้ผู้คนประทับใจนะครับ แล้วท่านเป็นคนอะไรครับ ให้ด้วยใจ ไม่มีแอบแฝงท่านเลข5นะครับครอบท่านแบบ ให้คนช่วยเหลือผู้คนนี่ท่านให้ด้วยใจ ท่านให้ด้วยใจก็มายืนยันเป็น268เป็น246เนี่ยครับรหัส ทีนี้มาดูกายจิตวิญญาณ167เนี่ย คือผมตุ้ยใช้7นี่คือเลขแห่งความโชคดีเลขที่แบบว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับเป็นเลขที่ท่านกำลังจะ ก้าวไปสู่178นั่นหมายถึงว่าบารมีท่านปีหน้าบารมีท่านจะเต็มเปี่ยมเลยแต่167นี่ ผมตุ้ยใช้คำว่า ท่านกำลังปฏิบัติธรรมชั้นพรหมอยู่ นะครับอยู่ในชั้นพรหม นะฮะ167นะครับ167นี่ชั้นพรหม อย่างนี้ครับเห็นไหมเวลาเรา ถอดรหัส ของพระสงฆ์นะครับหรือแม่ชีนี่ เราจะไม่พูดถึงทางโลกเราจะพูดถึงทางด้านการปฏิบัติแล้ว รหัสชีวิตก็จะเป็นการบ่งบอกตัวเลขนะครับมีใครอยากจะถามอะไรอีกไหม ท่านก็ยังนั่งอยู่ที่จะได้ตอบเลย นะอันนี้เข้าใจไหมครับที่คุณตุ้ยอธิบายให้ฟังพอรู้เรื่องหน่อยเนาะ พอจะเข้าใจ ในการที่ว่าเราตีความหมายไงครับตีความหมายถอดรหัสชีวิตนะครับเราไม่ใช่ถอดแบบ ไม่ใช่เราถอดแค่ผู้คนอย่างเดียว เราถอดพระสงฆ์ถอดแม่ชีถอดถึงด้านการปฏิบัติเราก็จะเห็นแล้วเราตีความเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลข5สี่เหลี่ยมอยู่ใน5นี่ท่านเป็นคนทำอะไรครับ ทำอะไรเป็นคนทำด้วยใจ ให้ใจนะครับให้ใจคือพูดง่ายๆก็คือใจบริสุทธิ์อะไม่ได้คิดอะไรเลยอยู่ในกรอบวินัยอย่างดีเนี่ยครับแล้ว325 235นี่มันเป็นรหัสรับคลื่นพลัง อันนี้มันนอกเหนือจากตำรานะ มันเป็น รหัสรับคลื่นพลังที่นอกเหนือธรรมชาติได้นะครับสัมผัสได้โอเคครับ นี่เป็นการ นั่นเฉยๆเดี๋ยวกราบนิมนต์พระอาจารย์มาสอนต่อครับ
สบายๆนะพักผ่อนนะครับ อมหนอกันนะไม่อมไม่หนอ มาติดอมหนอแล้วตอนนี้ ไม่ใครจะเอายืนก็ได้ หายใจลึก หายใจลึกๆโอ โอเค ได้เวลา 9:09 น.โอ้โหเวลาสวยจังเลย <coughs> โอเคนะวันนี้เรายังเหลือตอนเช้าเดี๋ยวเราจะเอาความสัมพันธ์ แล้วก็อะไรต่อ วิญญาณนก แล้วก็ต่อมาด้วยเบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์นี่โอ้โหสุดยอดเลยนะถ้าใครมาเนี่ยจำรหัสชีวิตไม่ได้นี่ขอไป เบอร์โทรศัพท์ก็พอละรับรอง กลับไปทำงานได้เลยบางคนนี่จับเบอร์โทรศัพท์ได้นี่ไปหาเบอร์โทรศัพท์ขายเบอร์โทรศัพท์ เบอร์ละ 5,000 6,000 10,000 20,000เอาแป๊บเดียวได้ละนะหลังจากดูเลขเป็น แล้วก็ไปดูบ้านเลขที่มันอยู่ใกล้ตัวเราบ้านเลขที่ทะเบียนรถพาสปอร์ตเลขบัตรประชาชนอะไรเราเดี๋ยว ตอนบ่ายนี่สักบ่ายเที่ยงครึ่งนะเอาเราเวลาเร็วๆนะเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสอง บ่ายสองเนี่ยชั่วโมงครึ่งเลย นะจะให้โปรตุ้ยมาโชว์เดี่ยวเลยไมโครโฟนเลยเดี๋ยวอาตมาก็จะมารับ สอนอะไรนะ นามบัตร นามบัตรปิดท้ายด้วยนามบัตรกับ lucky number นะหรือว่าถ้าเอาให้โปรตุ้ยเสร็จให้หมดก่อนนะแล้วอาตมาก็มา รับนามบัตรกับ lucky number วันนี้ก็ถือว่ามาราธอนนะอัดให้เต็มๆเลยนะเพราะว่าตอนเย็นเราก็จะได้เตรียมงานกันนะช่วยมันเนี่ยเสร็จจาก 4-5 โมงเย็นก็เดี๋ยวไปขน เก้าอี้ขนโต๊ะอาหารมาหรือว่าเก้าอี้นั่งมาสัก100 ตัวนะมาไว้ แถวต้นไม้อะไรนะประลัมพิธีอะไรเนี่ย ก็จะได้ช่วยกันนะแล้วจัดที่นั่งอาสนะสงฆ์อะไรด้วย โต๊ะทานอาหารหรือว่าอะไร โอเค เมื่อวานอาตมาให้การบ้านให้ไปเตรียมมาเลยนะ คนใกล้ตัวใครเตรียมมาแล้วยกมือสิใครมาเป็นแพ็คคู่บ้าง ในนี้ใครมาเป็นแพ็คคู่ ใครเตรียมของตัวเองมาแล้วนะใครของเตรียมของตัวเองมาแล้วคล้ายๆว่า มีอะไรนะ มีตัวเองแล้วก็มีคู่แม่พ่อแม่ลูกพี่น้องหรือว่าหลาน น้าอะไรก็ได้ มีไหมมีไหม มีนะเตรียมมาแล้วโอเค อันนามีแล้วเดี๋ยวเอาก่อนที่เราจะมานี่นะเราจะมาทำความรู้จักอันนี้ก่อนนะ ภาษาจีนว่าอินหยางอินหยาง โอกาส ต้องการต้องมาอะไรนะอินหยางกันต้อง เข้าใจก่อน อินหยางอินหยางที่ข้างบนเลยนะ หยางนี่เป็นบวกหยินนี่เป็น อะไรนะเป็นลบ หยินเป็นลบหยางเป็นบวกนะเหมือนกัน นี่เป็นบวกเป็นลบ ในโลกนี้ถ้ามีกลางคืนก็ต้องมีกลางวันถ้ามียาว ต้องมีสั้นใช่ไหมมีหนาวมีร้อน ของในโลกเนี่ย ถ้าภาษาพระเขาเรียกว่าโลกธรรมแปดใช่ไหม มีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทามีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศ เรามาดูใครที่มียศหลวงพ่อเมื่อก่อนนี่ยศถาบรรดาศักดิ์ตั้งโอ้โหใหญ่เลยตอนนี้มาบวชปุ๊บไม่มีอะไรเลย หลวงพ่อรวยก็ไม่ธรรมดาเมื่อก่อนรับราชการ เป็นพันเอกเลยเห็นไหมสุดท้ายพอมาบวชพระพันเอกไม่รู้ไปไถเงยไหนละไม่มีละนะมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมทุกอย่างเนี่ยของทุกอย่างมันมีอะไรนะ มันมีคู่กัน แล้วเสร็จแล้วเราโดยหยินหยางอาตมาถือไมค์ยืนพูดอยู่ข้างหน้าหรือว่าหลวงพ่อหรือว่าใครคนมาอยู่ข้างหน้าถือไมค์พูดเขาเป็นอะไรการพูดนี่เป็นอะไรนะ เป็นอะไร เป็นหยางอันเนี้ยเสียงเนี่ยเราได้ยินเสียงเป็นหยางแต่พวกเราข้างล่างเนี่ยเงียบหมดพวกเราเป็นอะไรนะ เป็นอิน ก็การเรียนก็อาตมาสอนพวกเราก็ฟังแต่ถ้าอาตมาพูดข้างบนนี่ข้างล่างก็คุยกัน จุกจิกจุกจิกไอ้คนข้างๆต้องตายจะมาอีกคนนึง ฟังรู้เรื่องไหมก็ไม่รู้เรื่องก็หยางกับหยางก็คือต่างคนต่างพูดข้างบนก็พูดไปเถอะไม่สนใจข้างล่างก็พูดไปเถอะไม่สนใจมันก็หยางกับหยางเลยก็อยู่กันใกล้ อาตมาก็เงียบหมดข้างบนก็เงียบข้างล่างก็เงียบก็เป็นหยินกับหยินสังเกตไหมสามีภรรยาที่ทะเลาะกันน่ะถ้า สามีพูด ภรรยาฟัง ก็ไปกันได้อินหยาง balance แต่ถ้าสามีพูดภรรยาก็พูดเถียงกันเนาะคุณทำไมทำพูดฉันนะเอ้าคุณเสียงดังกว่าฉันเอ้าทำไมคุณดังอ่ะมันมีอะไรค่อยๆพูดกันเอ้าตะโกนกันเอาดังไปดังมาอ่ะงั้นไม่พูดดีกว่าแล้วคนก็เงียบไป เงียบไปใครพูดคนนั้นอะไรนะ แพ้ ต่างคนต่างนี่ไปอยู่มาวันหนึ่งอ้าวไปอะไรนะอะไรที่มันมีนิทานตอนนั้นแต่แม่เป็นน้อยนะมาอะไรเป็นสไลด์เป็นอะไรเนี่ยนะมาอาจารย์เปิดให้ดูบ่อยๆพอไม่พูดกันปุ๊บนะ พอทุ่งเช้ามาอ้าวมีคนถามไปตลาดก็ไม่พูดอะไรคนมาบ้านก็พูดเอ๊ะมันเป็นไรเลยถือกรรไกรตัดหัวทีหัว อะไรนะมาโกนหัวโกนอะไรแล้วภรรยากลับมาตลาดเอ๊ะ เอ้าทำไมตัดผมอย่างนั้นเนี่ยใครมาโกนหัวให้เนี่ย คุณแพ้แล้ว บางทีเนี่ยแค่คำพูดในการสื่อสารเจรจายินหยางเนี่ย ถ้าเราเข้าใจปุ๊บเนี่ยโอ้เราจะอยู่กับโลกอยู่กับสังคมอยู่กับทุกศาสนาทุกนิกายทุกอะไรได้หมดเลยนะยินหยางไม่ว่าโลกที่มันกำลังสู้กันเดี๋ยวนี้ไม่ว่ายูเครนรัสเซียอเมริกาอิสราเอลอาฮามัสอะไรคือว่ามันขาดการอะไรนะสื่อสารการเจรจากันนะยินหยางไม่ balance กันนะ โอเค นะพยายามต้องอะไรนะถ้าเราเขาพูดเราก็ฟังถ้าเขาไม่พูดละเราก็ พูดเราเป็นอะไรเราพูดเขาฟังเนี่ยมันก็จะอยู่ด้วยกันได้นะอินหยางเนี่ย เพราะว่ามันเป็นคู่กันนะตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเราดูตัวเลขเราเรียบร้อยแล้วต่อไปเนี่ยเราจะมาดูคนรอบข้างเราโดยเฉพาะเราเนี่ยได้เปรียบที่ว่าเรามาเรียนรหัสชีวิตแล้วเรียนตัวเลขแล้วเรารู้ตัวเราเองแล้วว่าเป็นยังไง แต่แล้วก็รู้ฝ่ายตรงข้ามด้วยโอ้โหเรายิ่งได้เปรียบเราก็ต้องมา โอเคเรามาดูความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ ใครที่มีความสัมพันธ์เราอยู่ตรงไหนเราต้องรู้ตำแหน่งว่าเราอยู่ตรงนี้ นี่ตัวเรานะไอตัวไอนะ ตัวกูตัวกูตัวเราอยู่ตรงนี้ เราความสัมพันธ์กับเรามีใครบ้าง
ลูกพ่อแม่
พ่อแม่ เมื่อกี้หลวงพ่อว่า2ตัวให้ไปแล้วพ่อแม่
พ่อแม่ สามตัว
3ตัวแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่มาได้แล้วต่อไปเวลาใครขอหวยเนี่ย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แล้วมันมี 2ตัวนะ
พ่อสองตัว
พ่อตัวพ่อ1ตัวแม่1ตัวไปเด้อไปเคารพดีๆมาเอาเงินไปให้พ่อแม่จะซื้อหวยรับรองรวยเลยนะใครเงินให้พ่อแม่บ่อยๆเนี่ยแล้วรอพ่อแม่อวยพรให้ป๊บโอ้โหลูกเจริญเจริญขึ้นเลยนะพ่อแม่แล้วก็อะไรนะ
เอาเลย
สามี สามีภรรยา โอเคอันนี้ลูกใช่ไหม ลูกแล้วก็อะไร ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องบริวาร
พี่ญาติพี่น้อง อันนี้เพื่อน เพื่อนแล้วเราเรียกว่าอะไรนะ เจ้านาย นะเพื่อน เพื่อนหรือว่าอะไรนะ นี่มีเจ้านายนะเพื่อนแล้วเจ้านาย ลูกน้อง ลูกพี่น้อง มีอะไรกัน มีอะไรที่ใกล้ตัวเราที่สุดเนี่ย ช่วยคิดหน่อยไม่มีแล้วมั้งพ่อแม่สามีภรรยาลูกพี่น้องเพื่อน
ปู่ย่าตายายฮะ
เจ้านาย อะไรนะปู่ย่าตายายอ่ะ
ปู่ย่าตายาย
ฮะ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายก็เป็นนั่นไงญาติพี่น้องไงเครือญาติเครือญาติเจ้านายลูกน้องน่าจะประมาณนี้แหละนะ
ค่ะ
ใกล้ตัวเราเนี่ยไม่มีอะไร
เลี้ยงไม่ได้ไม่ใช่คน
โอเคต่อไปเรามาดูเราทำก่อนอื่นเราจะมา คุยเรื่องความสัมพันธ์เราให้มาเข้าใจอันนี้ก่อนว่าเรายืนอยู่ตรงไหนเราตัวเราอยู่ตรงไหนส่วนมากมันจะมีคนที่สามเข้ามาปัญหาเลยเกิด ถ้ามีสองคนเนี่ยไม่มีปัญหา ตอนเราอยู่กับสามีไม่มีปัญหาตอนเราอยู่กับพ่อแม่เราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่พอมีลูกมาหรือว่าเรามีลูกมาเรามีสามีมาปุ๊บอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายอยู่บ้านอะไรอะไรอะไรมันก็จะปัญหาจะเกิดขึ้นละเกิดขึ้นยังไงเรามาดู เอาใครที่มีลูกแล้วนะสมมติว่าเนี่ยเรา พ่อแม่ทะเลาะกันเราเป็นลูกใช่ไหม เราเป็นลูก เราความสัมพันธ์เนี่ยเราเป็นลูกของพ่อเราเป็นลูกของแม่ พ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยเราเป็นลูกเนี่ยใครว่าเราไปแก้ปัญหาได้บ้าง
ไม่ได้
นะนี่บอกไม่ได้คุณอนิสาบอกไม่ได้มาก่อนเพื่อนเลยสงสัยเคยมีปัญหาแล้ว แล้วอะไรคุณกรุงกำลังเกาได้ใช่ไหมต้องถามคุณกรุงแก้ไขยังไง พ่อแม่ทะเลาะกันสุดท้าย พอมีเราเกิดมาเอาแง่เอาแง่ปั๊บพ่อแม่ทะเลาะกันเฮ้ยอย่าตีลูกกูเอาอันนี้ลูกกูกูจะตีอะไร ทำไมตีไม่ได้หรืออะไร ลองดูด้วยว่าอันนี้ได้อันนี้บอกไม่ได้ แก้ยังไง
มันก็ต้องไปดูสาเหตุว่าทำไมทะเลาะกันเพราะอะไร
ต้อง อ๋อทำไมไปดูสาเหตุทะเลาะกันเรื่องอะไรนะเนี่ยนี่ก็ดูสาเหตุแสดงเป็นอะไรนะเป็นกรรมการได้ดีนะ ตั้งเวลามวยต่อยกันชกแยกชกอะไรเนี่ยนะที่จริง เพราะว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยพ่อเป็นคนคลอดลูกเราแม่ก็เป็นแม่เราใช่ไหมบางทีสังเกตไหมบางทีพ่อแม่ทะเลาะกันน่ะพ่อแม่ก็จะเอาเราไปขังในห้อง ไปขังในห้องน้ำบางครั้งเนี่ยเรื่องของผู้ใหญ่เด็กห้ามเกี่ยว อยู่ข้างในนั่นอะไรตุ้มตำตุ้มตำลำไม้มวยไทยตุ้มลำตุ้มตำตุ้มตำตำ เอาพออะไรนะใครสักคนแพ้ ร้องไห้โอ้เราก็โอ้สงสารแม่น่าดูเลยสงสารพ่อน่าดูเลยว่าบางทีรู้ว่าใครกำลังมากกว่ากันนะ เราจะไปอยู่ตรงพ่อเนี่ยไปด่าแม่ได้ไหม
ไม่ได้
ไปยืนตรงพ่อไปอยู่ตำแหน่งพ่อเนี่ยมาด่าแม่เดี๋ยวแม่ก็ว่าเฮ้ยมึงไม่ใช่พ่อกูแล้วนะมึงเป็นใครมาจากไหนนะมึงเป็นลูกกูนะไปไกลๆไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าเรามาอยู่ตรงแม่ไปด่าพ่อได้ไหม
ไม่ได้
ไปว่าพ่อได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะเรามีความสัมพันธ์กับพ่อ เราไปยืนตรงแม่เนี่ยไปด่าพ่อเฮ้ยมึงก็ไม่ใช่แม่กูมึงมาด่ากูทำไมเนี่ยมึงว่ากูมึงเป็นลูกกูนะมึงไปใกล้ๆหรือว่าอะไรโอ้โหบางทีมึงกูกูภาษาหลวงปู่หลวงพ่อคำรามครับหลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณออกมาเลยนั่นนะ ก็เราไปอยู่ตรงนี้ก็ด่าไม่ได้ เพราะว่า เราไม่ใช่แม่เราอันนี้เราไม่ใช่เป็นแม่แต่เรากับแม่เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน เราก็จะไปที่พ่อเนี่ยเราไปคุยกับพ่อก่อนแล้วไปคุยกับแม่แล้วกลับมาอยู่ที่ ตำแหน่งที่เดิมของเราเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา สมมติว่าพ่อเป็นคนขี้เหล้าเมายา พอไปงานลงงานเลี้ยงกลับมาเมาแล้วแม่ก็เป็นคนขี้บ่น โอ้มันก็พอกันเลยนะนุ่งขี้เหล้านุ่งขี้บ่น ไอ้คนเหล้ากับคนเมากับคนไม่เมาคุยกันรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
มันก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยอาตมานี่ยกตัวอย่างโยมพ่ออาตมาเหมือนกันโยมพ่ออาตมานี่ทุกอย่างเป็นหมดการพนงการพนันเหล้าอะไรนี่เป็นหมดเลยแต่โยมแม่เนี่ยดีหมดเลยเหล้าก็ไม่กินบุหรี่ก็ไม่สูบแต่เสียอย่างเดียว
ขี้บ่น
เมามาแล้วนี่โอ้โห สวดมนต์ยิ่งกว่าอิติปิโส โยมพ่อนี่แบบว่าเนี่ยพอคุยกันนะไม่รู้เรื่องปุ๊บเนี่ยเห็นไหม อาตมาก็เนี่ยบางทีว่าเราก็ มาตรงที่แม่ก่อนก็แล้วกันนะมาบอกแม่ว่าวันนี้วันโยมพ่อไปงานศพมาไปโน่นมากินเหล้าเมามาไงบ้าง โยมแม่มา กลับมาเนี่ยห้ามบ่นนะไม่ต้องบ่นอะไรละมันนอนห้องเราก็ได้หรือว่าอะไรมาพักผ่อนตรงนี้ไม่ต้องอะไรไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรเยอะ แล้วก็ไม่ต้องบ่นพ่อไปมันเมาไปเดี๋ยวพรุ่งนี้สั่งไปค่อยคุยกันแล้วก็กลับมาที่ กลับมาตัวที่ตัวเรา โยมพ่อมาปุ๊บอ้าวกำลังเมามาหรือว่าไงมา แล้วก็จูงหลวงพ่อไป นั่นน่ะอะไรให้ไปนอนในหน้าห้องน้ำนั่นน่ะอ้วกตรงนั้นน่ะหรือว่าไงไปเคลียร์อะไรให้เสร็จ ไม่ต้องบ่นไม่อะไร ไปให้ไปอะไรอันนี้เมามาแล้ววันนี้นอนเลยนะไม่ต้องนอนห้องเหม็นเหล้าหรือว่าอะไรก็นอนหน้าระเบียงก็เลยหน้าห้องส้วมก็เลยว่าไปนอนเราบอกให้พ่อก็ว่าเมาแล้วก็นอนแล้วไม่ต้องไปอันนี้ วันนี้ก็เมามาก็ปล่อยนอนไปแล้วก็เรากลับมาที่เดิมตื่นเช้ามา คนนั้นก็หายสั่งเมาคนนี้ก็ค่อยพูดค่อยจากันก็คุยรู้เรื่องมันก็ไม่ทะเลาะกันถ้า เรามาอยู่ตรงแม่ในด่าเฮ้ยมึงทำไมไปไอ้ขี้เมาจังเลยเมามาทะเลาะคนอื่นเดี๋ยวได้เรื่อง หรือว่าไปอยู่ตรงพ่อเนี่ยเฮ้ยแม่ทำไมขี้บ่นจังเลยบ่นอะไรเนี่ยบ่นอะไรมากมายก็ไม่ได้เห็นไหมก็เหมือนกันอันนี้แหละเราต้องรู้ว่าตัวเรายืนอยู่จุดไหนถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเรายืนไหนเราก็จะไม่ไปทะเลาะกับคนอื่นเหมือนกัน เหมือนกัน เรากับสามีทะเลาะกันเนี่ยส่วนพ่อแม่เนี่ย มาเคลียร์ปัญหานี้ได้ไหมใครที่มีครอบครัวมีสามีแม่พ่อตาแม่ยายเรากับสามีทะเลาะกัน อันนี้เป็นเรื่องของใคร ฮะเรื่องกับเรากับสามีใช่ไหมพ่อจะมาอยู่ตรงพ่อแม่จะมาอยู่ตรง ภรรยานี่มาว่าเราได้ไหมไม่ได้นะก็เป็นลูกสะใภ้ลูกเขยเป็นลูกเราหรือว่าจะมาอยู่ตรงสามีมาด่าภรรยาเราหรือว่ามันไปด่าเลยนะลูกสะใภ้หรือว่าลูกเขยลูกอะไรเนี่ยได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ว่าเนี่ยมันก็มาตรงนี้โอ้ยอดทนหน่อยนะลูกฉันก็เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นนิสัยก็เหมือนแม่นี่แหละขี้บ่นขี้อะไรอะไรวะแล้วก็กลับไปที่เดิม อันนี้ก็อะไรนะ มาคุยตรงนี้แล้วก็กลับไปที่เดิมเดี๋ยวเสร็จแล้วสองคนนี้ก็ เห็นใจพ่อแม่มาตักเตือนแล้วมาบอกกล่าวแล้ว ไม่อะไรก็เลยอดทนกันหน่อยเดี๋ยวก็หายไปเพราะมันเป็น ความรักเนี่ยมันเหมือนกระทะกับตะหลิวเนี่ยมันก็เคาะกันไปทุกวันเนี่ยจนแก่จนเฒ่าอดทนกันไปเดี๋ยวก็รอดมาได้เนี่ยเดี๋ยวก็เลยนะเรากับสามีก็อยู่กันอดทนกันไปแต่บางคนนี่ไม่สนใจเลย ไม่แน่ไปพ่อมาอยู่นี่ปุ๊บเลยเป็นสามก๊กสามเหล่าเลยแล้วก็ทะเลาะกันไม่รู้จักตัวเองยืนอยู่ตรงไหนอันนี้ โอเค ลูกก็เหมือนกันนะเห็นไหมลูกกับเราทะเลาะกัน แม่หรือว่าสามีเราหรือภรรยาเราก็ไม่ได้เราก็ต้องมาเคลียร์นะ ญาติพี่น้องอะไรก็ทำนองเดียวกันเนาะ โอเคไหมเข้าใจยัง ไม่เข้าใจก็จงไม่เข้าใจต่อไปนะ ต่อไปเราจะมาดูและความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างมันจะเกิดขึ้นมายังไงนะ ใครจะเอาก่อนเมื่อกี้เห็นอันนายกมือขึ้น
แอนนา
อัน
อันนาเหรอ
แอนนา
นาไปยังอยู่ไหน อันนายกมือกับเพื่อนเลย
อลิสาค่ะ
ไอแอนนาก่อน
นะ เดี๋ยว
อันนายกให้
ฮะอันนา ฮะอลิสาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
อลิสาก่อนอลิสานี่เลข257ใช่ไหมอันนี้อลิสา2อลิสา257
เช็ดอีกรอบไหมครับอาจารย์
257แล้วก็
เช็ดกระดานอีกรอบไหมครับ
ฮะ มันไม่ชัดใช่ไหม เช็ดอีกรอบหนึ่งไปเช็ดอีกรอบหนึ่ง แปลกๆแล้วมันต้องใช้อันนี้ ไปลาวนี่เขาใช้จอ LED แหละใช้อะไรนะปากกาแบบว่า
ทัชสกรีน
ทัชสกรีนนะเมืองไทยยังมาใช้กระดานลบอยู่โอ้ยแต่มาไปลาวนี่แต่มาตื่นเต้นเลยไปสอน GTO ที่ โรงพยาบาลใสสะอาดโรงพยาบาลใสสะอาดหรือว่า บริษัทยา อะไรนะเขาเรียกอะไรใสสะอาดอะไรบริษัทโอ้คนพนักงาน400กว่าคนเขาเรียก GTO มาประมาณ 70-80 คนให้ไปสอนรหัสชีวิตอาตมาใช้เวลา2 ชั่วโมงโอ้โห พูดภาษาลาวก็ไม่ได้ไทยก็ไม่ได้ประลัดไปประลัดมา แล้วใช้จอทีวีเนี่ยประมาณเล็กกว่านี้ไปหน่อยหนึ่งนะประมาณช่วง ใช้ไม่เป็นเลย เดี๋ยวจะมาว่าต้องหาเจ้าภาพสักเครื่องหนึ่งนะ ไม่ต้องฮะ ฮะ อะไรนะ ใช่ใช่มอบวันครูเลยนะLED เมืองไทยนี่ยังสู้ลาวไม่ได้ลาวไปไกลแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> อ่ะเรามาดูอันนี้2อะไรนะ257แล้วปีลบเท่าไหร่38112เราจะเอาแค่รหัสชีวิตมานะ38112ของอีกคนหนึ่งรหัสอะไร
เอาเดี๋ยวค่ะ สอง
ไหนไม่อันนี้เดี๋ยวเอาของนี่เนี่ย
สอง
ครอบครัว
สอง 2014
ถอดรหัสชีวิตเลยครับ
ไม่เอารหัสชีวิตเขาตัวสุดท้ายอ่ะ
เอารหัสชีวิตเลย
อะไร
อันไหนงงอยู่
190
ไม่เอาตัวนี้เอาตัวสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
190ค่ะ
190อะไร
1910หรือเปล่า
เรากับใครเอ่ยเรากับลูกใช่ไหม
ลูก
ลูกรหัสชีวิตเลขอะไรเลขสุดท้ายอ่ะรวมอ่ะผลรวมอ่ะ
119 0
19101เลยใช่ไหม อ๋อ19101ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า แล้วข้างล่างอ่ะ
โอ้ ข้างล่าง
ทำไมว่างงอยู่เนี่ย อันไหน อันไหนของลูก โอ้2 3 4 5 6 7 7บวก8ได้เอ้ยไม่ใช่7บวก8ได้เท่าไหร่
15
ฮะ7บวก8ก็เป็น15ทำไม19101มาจากไหนเนี่ย190เนี่ยงวดนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ติดตั้งแต่แรกเลยอะ
15 โอ้โห อันนี้สอบตกตั้งแต่แรกแล้วนะ อันนี้เป็นเท่าไหร่นะ3 3บวกเท่าไหร่ นี่ทำไมเป็น9เป็นอะไรเนี่ย ผมรู้สึกเคสนี้น่าจะไม่สอบตกแล้วนะต้องกลับมาใหม่นะแต่มา ฮะแล้วปีเดือนนี้เดือนวันที่เท่าไหร่เนี่ยเดือนอะไร เดือน4แล้วนี่เป็นเดือน9หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้มันเป็นปีจีนอันนี้ปีพศ
ฮะอันนี้ 2014 0907นี่ของใคร
อันนั้น ของลูกฝั่งนี้ค่ะอาจารย์เนี่ยไง
ลูกอีกคนหนึ่งใช่ไหม ฮะ อันนี้คนหนึ่งใช่ไหม
คนเดียวกันอันนี้ฝั่ง จีนฝั่งคศกับจีนอ่ะ
แล้วทำไมเป็น2014อ๋อ2014เหมือนกันใช่ไหมอ๋อ 2014 เดี๋ยวเอาใหม่
ก็อาจารย์บอกว่าถูก
อาตมาละงงๆแล้วเดี๋ยวนี้5 5 6 7 8 9 10 11 11บวก
ก็เดือนหนึ่ง
อ๋อใช่11บวกอะไรนะ
เดือนหนึ่งเกิด
11บวก
เกิดเดือนมกราวันที่4อ่ะ2000
8 เท่าไหร่ 2014ใช่ไหม
ค่ะ
2014 04 08ใช่เปล่า
งง <laughs> ถูเริ่มงง
เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวเราเอาของลูกมากันนะ ให้เอาของเรามาก่อนนะเดี๋ยวแป๊บจะเขียนอันนี้เราเขียนข้างบนนั่นนะ1920เท่าไหร่นะ2014 04 08ใช่ไหม
พระอาจารย์เอา
นี่ศูนย์อะไร ไม่เอา นี่ศูนย์อะไร
อันนี้09
09อันนี้อะไร
อันนี้04
อ้าวทำไมมันห่างกันเยอะ
อันนี้ปีไทยอันนี้พศใช่ไหมอันนี้
แล้วนี่ใครดูให้04กับ0 04ดูเองอ่ะ สงสัยผิดไปแล้วนะโปตุ้ยไปหาโปตุ้ยได้
เอาอันนี้ค่ะ
อันนี้ใช่ 01
เอาของแฟนก็ได้
เอาของแฟนเลยดีกว่า เหมือนกับบวกผิดไปหมดเลยนะเนี่ย
แฟนมาทำไม
ตายเลยตายเลย ต้องเอาคน นี่กัน คนเป็นๆกันนะคนตายๆคน เอา19เท่าไหร่
1979
1979 02
2 เดือนกุมภา
1
02 วันที่14กุมภา
1เท่าไหร่ 14 กุมภาพันธ์อะไรไทยโอเค อันนี้ศูนย์อะไร
จีน18101
เอาทำไมเอา0 01มันต้องมาอยู่ตรงนี้สิทำไม18มาอยู่ตรงนี้อ่ะนี่วันที่ใช่ไหม
ค่ะ
มันต้องเอาเดือนเอาเดือนมาอยู่ตรงนี้เดือนแล้วค่อยวันโอ้อันนี้มึนอยู่เนี่ย ใช่ไหม มันให้เอาเดือนวันนะอันนี้เขียนงงเลยเนี่ยเห็นไหมเอาถือปากกาหน่อย อันนี้เห็นไหมเราต้องเอาปีเดือนวันเห็นไหมอันนี้ก็ปีเดือนวันอันนี้มันปี วันเดือนไปใช่ กลับกันแล้วอันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มปรับปรุงแล้วไปเปลี่ยนใหม่แล้ว โอเค อันนี้ได้เท่าไหร่26 27 28 28 29 30 31 32 33
วันให้พี่หน่อย
336นี่26 27 27 3 27 36ใช่ไม่ใช่ ฮะ อันนี้ไม่ทันจบเลยเนี่ย เอาอันนี้336 336อันนี้369โอเคนะ เราได้รหัสชีวิตของอะไรนะ ของอะไรความสัมพันธ์แล้วนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นภรรยา นี่ภรรยานะ นี่สามีนะ โอเค เอาแต่รหัสชีวิตมาพอละไอตัวอะไรนะอดีตเนี่ยเราไม่เอา แล้วก็แม้แต่ตัวอนาคตเราก็ไม่เอาละนะ เนี่ยตัวอนาคตไม่เอา ตัวอนาคตไม่เอา เอาแต่เลยนะ เอาแต่อะไร เอาแต่รหัสชีวิตบางทีถ้าเราเอาความสัมพันธ์เราก็บอกแค่ในรหัส257เราก็เลข7มา38112ก็เลข2มาแค่นี้แหละนะเอาเลข7แล้วก็เลข2อันนี้อะไร336แล้วก็เลข6มาอันนี้เลขอะไร369แล้วก็เลข9มาแค่นี้พอละ
ถูกแล้วนะ
เข้าใจไหมเอาแต่
พระอาจารย์นั้นมันก็ถูกแล้วอ่ะ
ถูกไหม
เนี่ย18 1801อ่ะถูก
1801เราต้องเอา01 18สิไม่ใช่18ตรงกลาง เอาแต่มางงเลย แต่มางงไป
อ๋อผู้น้อยเห็นอ๋อผู้น้อยเห็น
มันต้องเอาปีเดือนวันเนี่ยไม่ใช่ปีวันเดือนไม่ใช่
เดือน 18ไม่มี เดือน18ไม่มี
มาดูกระดานนั้นต่อไป ตอนนี้เราเอา7บวกกับ6ได้เท่าไหร่ รวมแล้วได้เท่าไหร่ ฮะ
13เป็น4
7บวก6ได้14
13เป็น4ครับ
โอเคแต่มาว่าเนี่ย14 14 13เป็น
13เป็น4 4
4ใช่ไหม ที่จริงอะไรรหัสความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีเลข2ถึงเลข12ถ้ามันเกิน มันเกินเลข12ไปเนี่ยเป็น13อะไรเนี่ยเราต้องบวกให้เป็นเลขเดียว นะเป็นเลขเดียวอย่างเงี้ย12 6บวก7เป็นเท่าไหร่13ใช่ไหมเกินเลยนะ
เกิน 12
เกิน 12เราก็ต้องมาบวกให้เป็นเลข4เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
แล้ว13นี่เราเก็บไว้ในใจกันไม่ต้องเขียน2บวก9ได้เท่าไหร่
11
11 11นี่มันเกิน12ไหม
ไม่เกิน
ไม่เกินเราใช้ได้
ผ่าน
ต่อไป7บวก9ได้เท่าไหร่
16
16ใช่
เป็น7
16เป็น7ใช่ไหม16เนี่ยเป็น7เราเขียนเลข7ก็พอละ16ไว้ในใจก็ได้นะแล้วก็2บวก6เท่ากับเท่าไหร่
8
8อันนี้ความคิดกับความคิดการกระทำกับการกระทำ นี่ความคิดกับการกระทำการกระทำกับความคิดนะ
อาจารย์ข้างล่างมันน่าจะเป็นเลข